สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาของสาระดีๆ เพื่อการดูแลสุขภาพของคุณอีกแล้วค่ะ ปกติภาวะวัยทองที่ไม่พึงปรารถนาของผู้หญิงเราส่วนใหญ่แล้ว มักจะเริ่มต้นในช่วงอายุประมาณ ห้าสิบ ปี แต่สำหรับแขกรับเชิญที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์สุขภาพในวันนี้ เธอเข้าสู่ภาวะวัยทองก่อนวัยอันควรค่ะ เพราะว่ารังไข่หยุดการผลิตไข่ นั่นหมายถึงว่าเธอต้องเผชิญกับสารพัดอาการของวัยทอง จนไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตในวัยทำงานได้ตามปกติ และอะไรเป็นตัวช่วยในการปรับสมดุลร่างกายของเธอให้กลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง ไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งในอโรคาวาไรตี้วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บังออน
สวัสดีค่ะ
พี่บังออนตอนนี้อายุกี่ปีคะ
อายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ
สี่สิบแปด ปีแล้วก่อนหน้านี้คือเรามีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงอะคะ
ค่ะ ก็ อ่า วัย วัยทองอะค่ะ คือหมดประจำเดือนก่อน แบบอายุยังน้อยอะค่ะ
ตอนที่เราเข้าสู่วัยทองนี่คือตอนนั้นอายุเท่าไหร่อะคะ
อายุประมาณ สี่สิบสี่ ปีค่ะ
อู้ถือว่าเร็วมาก ถือว่าเร็วมาก คือ คือหมดเลยใช่ไหมคะประจำเดือนหมดเลยไม่ใช่แค่แบบก้าวเข้าสู่ไม่ใช่
หมดเลยค่ะค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ หมดเลย ประมาณสี่สิบสามนี่ก็ยังมาบ้างอะไรให้นั่นมา
อืม ค่ะ
พอเข้า สี่สิบสี่ นี่คือหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเคยได้ไปตรวจสุขภาพบ้างไหมคะ
ก็ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะ
ค่ะ
หรือว่าก็ไม่ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีสุข มีแต่ความดันนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะคอเลสเตอรอลนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ แล้วเคยสอบถามกับทางคุณหมอไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงหมดประจำเดือนเร็วจังเลย คนอื่นๆเขาแบบต้องห้าสิบหกสิบ
ก็ถามคุณหมอก็บอกว่า เอ่อ มันเป็นบางเคสอะค่ะ บางคนก็จะหมดประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบหกสิบ ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าแต่ว่าสำหรับคุณนี่รู้สึกว่ามัน
ค่ะ
มันเร็วนะ แต่ก็
ค่ะ
ก็ไม่ได้บอกว่าสาเหตุเพราะอะไร
ค่ะ
อันนี้ก็ปกติแม่นี่ก็หมดช้านะประมาณหก เกือบหกสิบนะคะคุณแม่
ค่ะ
แต่มีเราเนี่ยไม่รู้ยังไงหมดเร็ว
อืม
แล้วพอหมดแล้วก็มันก็ใจคอมันก็หงุดหงิดอะค่ะ
ค่ะ
คือแล้วก็ปวดหลังปวดข้อปวดกระดูกอะไรเงี้ยปวดมากเลย
ค่ะ
แล้วก็นอนไม่หลับ นอนไม่หลับเลย ไม่แบบพักผ่อนไม่ ไม่เพียงพอเลยอะ เช้าขึ้นมาเราก็ไม่สดชื่นเลย
ค่ะ โอ้ ถ้าแบบไม่ได้ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้นอนปุ๊บเช้าขึ้นมามันก็เพลีย
นะ ใช่ทำงานก็ไม่ไหว
ค่ะ แล้วมารู้จักกับน้ำเห็ดได้ยังไงคะ
อืม ก็มาเปิดสถานีฟัง ฟังคุณฟ้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจอยู่เหมือนกัน ถามแฟนว่า
ค่ะ
น่าลองเหมือนกันนะ เพราะว่า เออแบบเห็นแบบสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้ไงคะอืมมันจะจริงไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแฟนก็บอกว่ามันก็มันก็น่าจะลองได้นะมันแบบมันเป็นแบบเราก็ลองมาเยอะนะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะลองอย่างนี้นะหรือว่าเราลองมาหลายอย่างมากแต่เป็นคนที่แพ้สมุนไพรสมุนไพรไทยจีนอะไรทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือไม่ได้เลยพอกินเข้าไปได้นิดหน่อยแล้วเราจะใจสั่นเหมือนแบบเราไม่ไหวอะเราจะใจขาดเนี่ยเราก็ต้องหยุด
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นมาหลายยี่ห้อแล้ว
ค่ะ
คราวนี้เอ๊ะทำไมเรารู้สึกเราคล่องตัวนะ
ค่ะ
เราเดินไปไหนมาไหนไม่ค่อยเหนื่อย
ค่ะ
แล้วก็ใจคอก็ดีขึ้น
ค่ะ
แบบเราไม่ไม่หงุดหงิดอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออเราก็แปลกใจเหมือนกันนะเราก็เออดีขึ้นนะแฟนก็ดีใจนะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้เพิ่มสุขภาพที่ดีนะคะ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่ใส่ใจสุขภาพขนาดนี้ฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญมามอบให้ด้วยนะคะกับของขวัญจากธรรมชาติค่ะเป็นน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ
เออ อืม อืมขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าวัยทองจะมาถึงเมื่อไหร่ ถ้าเรารู้จักวิธีการรับมือและปรับสมดุลให้กับร่างกาย ก็จะสามารถใช้ชีวิตในภาวะวัยทองได้อย่างเป็นปกติสุขค่ะ ให้ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด มัชรูมพลัส ของขวัญจากธรรมชาติ ช่วยเติมเต็มความสมดุลให้กับร่างกายของคุณ เพื่อพร้อมรับมือกับทุกปัญหาสุขภาพ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ